แปลงอันนี้เนี่ยน่ะ
สวัสดีครับผม
แปลงอัน
พอหน้า เพื่ออย่างนี้
เผากล้องเว้ย
<laughs> ครับผมแนวทางการทำเพิ่มปลั๊กเข้ากับ บล็อกสวิตช์เนาะ ทำอะไรยังไง ประหยัดที่สุด แนวทางการทำ หน้างานจริง จากหน้างานจริงเช็คที่บล็อกเช็คที่บล็อกพักแล้วมันมีอย่างมันค้างกาวอะที่มันบ่มีเนี่ยแหละ
ครับ
โอเค เพิ่มสายกาวเข้าไปอีกหนึ่งเส้นให้มันเป็นไฟ neutral ground
บดมันลงตู้แล้วเหรอ
neutral มีไฟมีแต่ไม่มีกาว โอเคเพิ่
แต่นั้นไม่ได้แย่ไหม
ฮะ
มกาวเข้าไปอีกหนึ่งเส้น จาก main ข้างบน main ข้างบนคือ main บล็อกนี้ โอเค อุ๊ย ส่งไฟ neutral มาเลี้ยงให้กับสวิตช์ของหลอดแต่ไม่ได้ส่งกาวมาเพราะไม่มีปลั๊ก แต่เจ้าของบ้านจะเพิ่มปลั๊ก ถ้ามีปัญหา ก็เพิ่มสายเข้าไปอีกหนึ่งเส้นสายกาว
เมกาซิตซัดแต่กา
เป็นปลั๊กแบบนี้ครับ
มีพี่แอนน่ะ
เนาะโอเค สายกาวเดียว
เดี๋ยว
สีเขียวสายเก้า
เยอะตี
โอเค
เออ
ก็แนวทางการทำนะครับผม ก่อนจะทำการใดๆทั้งสิ้นให้ปลดแหล่งจ่ายไฟก่อนนะครับ เนาะเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง จากสวิตช์ หนึ่งอันก็กลายเป็นหนึ่งปลั๊กกาวเดียวกับหนึ่งสวิตช์นะครับเพิ่มสายเข้าไป เอาให้มันครบไฟต้นกราวเนาะโอเค
ส่วนมากถ้ามีผมนี่ แบบไรหนักเนอะ
ให้
อะไร
ตลก สลิดนะไอเบียร์เนี่ย
เอาไอ้เราเอาได้ไหมเราไม่ได้ไหม
โอเคครับในทางการทำเนาะเพิ่มปลั๊กเข้าไป ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ พอดีทำท่อไว้ก่อนแล้ว แค่มาเพิ่มสายจากหน้างานจริง โอเคครับผมเพิ่มสายเข้าไปสอดเข้าไปเลยดูพี่ พันเทพนะ พันเทพ
อ่ะเทพอ่ะ
พันเทพ
เทพ
มันสอดมาขึ้นหรอก นะครับเนาะจากสวิตช์เดียวกลายเป็นปลั๊กกาวเดียวเข้าไปโอเคจบข่าว หน้ากากแรกกันเลยเนี่ย หนึ่งช่องเอาไปให้ไอ้ฮะเอาสามช่องไอ้มาใส่แตง เนาะ จากสายสี่เส้นสองเส้นเพิ่มไปอีกสองเส้นมันกลายเป็น ไฟต้นกราวแล้วก็แสงสว่างหนึ่งหลอด ไม่ได้ดราม่าเรื่องสีนะครับผม สีอาจจะไม่ตรงตามมาตรฐานการไฟฟ้าแต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน
เออไอ้ตองสองกับลูกเฮ้ย
ยังอ๋อ ไม่มีอะไรครับผมแค่เพิ่มสายเข้าไปก็จบข่าวแล้วก็ต่อพ่วงสวิตช์
เอา หน้ากากเก่ามา
เอ้าพ่วงปลั๊กไอ้ลูกพี่ จบแล้วเนี่ยกำเดียวน่ะแล้วน่ะ โอเค ไม่ดราม่าเรื่องสีสายนะครับ ลายคือสีน้ำตาล นี่ต้นคือฟ้าส่วนสีดำกำหนดให้เป็นกาวแทนแล้วกัน ส่วน15สีฟ้าก็กลายเป็นส่งไปให้หลอด โอเคครับ ทำการพ่วงสวิตช์กับปลั๊กพ่วงไฟให้เรียบร้อย แล้วใส่ให้เหมือนเดิมปล่อยแรงใจไฟ อะยัง ต่อให้เรียบร้อย เหมือนเก่า พ่วงสวิตช์โดยช่างเทพนนท์ วันนี้เราจะกินเหล้าอย่างดีเหล้าขาวเนาะ แต่ว่ากินเหล้ามาลำเบ้อ มาแค่อยากตัวฮีมากิน อ๋อยัง
อยากกินเหรอ
แต่ว่า
กินย่างเหรอ
เขาย่างมาแห่ ย่าง เรื่องมันก่ายเลยเหรออุ้ย อ่ะว่าไงนนท์ ตามหลักการไฟฟ้า เป๊ะๆอาจจะผิดเพี้ยนเรื่องสีสายไฟ ดำเป็นกราว ลายนิวตัน ฟ้าน้ำตาล ฟ้าคือลายต้นคือฟ้า
รอขึ้นไปกัน
พ่วงไฟเข้าหาสวิตช์ โอเค ออกจากสวิตช์ไปจ่ายให้หลอดไฟ พ่วงไฟเข้าหาสวิตช์ออกจากสวิตช์ไปจ่ายให้หลอดไฟ
ใจเนาะ รอไปพุ่นเนาะบ่
จากหลอดไฟไปหานิวตันครบวงจร หลักการง่ายๆในการเพิ่มปลั๊ก กับบล็อกสวิตช์ ไอจีทำได้ยังนี่ สอดไอใส่นี่ยังมันจ้างตัวเนาะ
มาค่อยแก่ง
อ๋อโอเคเดี๋ยวเขาจ้างคนตรงกว่าเย็นๆ โอเคเก็บสายให้เรียบร้อย
ฮัลโหล ที่แรกมันใส่อะ
ฮะ
วันที่ผีไปแปลงอะ
ยัง
วันที่ผีไปแก้อะ
ไอเนี่ย โอเค เก็บสายปิดฝาบล็อก
ได้เนาะจบก่อน
ง่ายๆ อาจจะเข้าใจยากแต่ไม่มีอะไรครับ
เป็นไรครับ
แต่น้องลูกพี่ เปิดสวิตช์หน่อย โอเคอยู่ ไปถอดปลั๊กในห้องนะมาเสียบเนี่ยปลั๊กสายให้หน่อย เนี่ยที่ว่าเข้าเนี่ยมาเสียบนอกเอามาเสียบนอก จากหนึ่งสวิตช์ไม่มีปลั๊กก็กลายเป็นเพิ่มปลั๊กเข้าไปหนึ่งตัวโดยใช้เป็นปลั๊กกาวเดียว นะครับเนาะท่อชุดเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เพิ่มสายเข้าไปอีก2เส้น ก็ได้เป็นชุดปลั๊กมาแล้วครับโอเค เปิดแหล่งจ่ายไฟ เทสหลอดไฟออกโอเค ทำการเทสปลั๊ก
อากาศ
แนวทางการทำนะครับไม่บอกว่าดีที่สุด ปิดหน้ากากให้เรียบร้อย โอเค ลองเสียบปลั๊ก แล้วไปทดลองเครื่องเสียบเลย อ่ะ ลองเปิดเครื่องดู power โอเคจบข่าวไป ทำการทดลองเครื่อง ซักผ้าโอเคครับผม แนวทางการทำเพิ่มปลั๊กกับบล็อกสวิตช์หนึ่งสวิตช์ในหนึ่งปลั๊กไม่มีอะไรมากมาย ขอบคุณครับ